<laughs> รอเพิ่นว่ารอเออเลยนี่
หน้าตาหล่อ
หมู่พวกมาหาเพิ่นว่าเพิ่นไอไม่มีไม่หยุดไม่หย่อน ก็เลยมาว่าเออ
อันอันนี้หน้าตาเหมือนหมีแต่ว่าไม่เหมือนสิงโต
เออครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องนี้คือไอไม่หยุดไม่หย่อน
ไอไม่อยู่
ผมก็เลยแนะนำว่า
เลยมากินสิงโต
เออ เออนี่ครับยา
ยาแก้ไอ
เออยาแก้ไอ
ตาสิงโต
ตาเสือดำ
เออ
อันนี้เพิ่งผลิตใหม่ครับ
มันมัน
แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นเสือดาวแต่ตอนนี้เป็นยาแก้ไอตาเสือดำ
เออ มันก็เลยหายไอ
นี่ เออพอดีเป็นห่วงก็เลยเตรียมไว้ให้ครับอ้าวลองลองลองเออ
ครับครับเออลองลองดูนะ
เออลองลองชิมดูเออลอง
ว่ามันจะหายไอไหม
หายครับหาย น่านเห็นไหม <laughs> เออเห็นไหมเออเห็นไหมนี่
โอเคครับ
เออลอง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 คอดีไหม
อันนี้ยาแก้ไอครับ
เอออยากแก้ไอตาเสือดำอันนี้
หน้าตาไม่หล่อขนาดนี้
ผมกินแล้วผมเคยไอมาแล้วแต่ผมกินนี่ หายแก้วเดียวหายครับ
ยาแก้ไอ
ถ้าใครไอไม่หายนี่นะครับเอาเอาเสือดำเสือดำเออเสือดำเออเออครับเออดำก็ดำพูดตามกันนะดิ
ตาเสือดาว เสือดาว
เออตอนนี้ไอไหมนี่อันนี้ไอไหม
ยาแก้ไอตาเสือดาว
น่ะไม่ไอเลยนะไม่ไอเลย
ไม่ไอเลยครับ
ไม่ไอเลย
น้ำมูกก็ไม่มี
นานเห็นไหมนี่หายของแท้ของแท้ครับ
แต่จะคอแห้งหน่อยนึง
นี่ เออเออนี่แหละเออมันธรรมดาธรรมดาครับผม
อ๋อเนี่ย ครับ
เออนี่แหละครับแนะนำครับยาแก้ไอตาเสือดำหายแน่นอนครับ
ทำไม